สวัสดีครับคุณอัญญา
สวัสดีค่ะคุณการ
ดูโชว์ผมแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นไปตามมาตรฐานนะ ขอโทษนะ พอดีที่ตรงเนี้ยพี่จองไว้ให้แขก VIP
ไม่ทราบว่าแขก VIP ของคุณอัญญาคือ
เขามาคุณการก็จะทราบเองล่ะ
คุณการหาที่นั่งอยู่หรือเปล่าคะ อย่าไปสิอย่าไป
ก็ดีครับ รบกวนด้วยนะครับ
เชิญนั่ง ค่ะเชิญได้เลยค่ะ คอลเลคชันวันนี้สุดยอดปังมากเลยค่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบสิเนาะชอบสวยสีแบบสีสันเป็นเทรนด์ของปีนี้แน่นอน
เดี๋ยวรอดูงานต่อไปครับ
ทุกคนพร้อมนะคะ 5 4 3 2 คิว
อะไรอ่ะ เออ มือที่สามยังเหมือนอ่ะ โหอะไรวะ แกลงเมื่อกี้ โคตรเหมือนเลย เออเหมือนแกดูดิ
แบรนด์นี้ใช่มั้ยที่ก๊อปโพซี่อะ
เออเหมือนแกดูดิ เนี่ยพี่เหมือนทุกรูปเลยอะแกลองเลื่อนดูดิ เออใช่ เหมือนอีกแล้ว อะไรวะ
ธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษหรอก เนาะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่การ
ผมไม่คิดนะครับว่าลุงจะมาได้
ทำไมรุ้งจะมาไม่ได้ล่ะคะ ไม่ใช่แค่ front row นะคะ แต่บนเวทีนั้นควรจะเป็นที่ของรุ้งด้วยซ้ำ
คอนเซปต์ของลินคือธรรมชาติของมนุษย์ ลินจึงเลือกใช้สีเขียว ในการสื่อพวกเขาออกมา แต่ลินมานั่งคิดดูแล้วนะ ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยคือการลื่นไหล ทุกสิ่งอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงได้ ทั้งลิน ทั้งแทน ทั้งพี่ลุง และทุกๆคน ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลาและบริบท โดยระหว่างโชว์ ลินจะติดตั้งสปริงเกอร์ไว้เหนือเวที พอแบบทุกคนเดินออกมา น้ำก็จะถูกปล่อยลงมาเหมือนสายฝน แล้วสีของเสื้อผ้าก็จะเปลี่ยนไป
น่าสนุกฮะ แค่คิดก็อยากเดินละ
ลินก็แค่อยากจะแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและความพยายามของคนเบื้องหลังอะ ทั้งพี่ดา จิ๊บ และทุกๆคน
แต่แบบนี้ก็ดีนะ เหมือนตอกหน้าคุณการเลย ว่าจะก๊อปก็ก๊อปไป ก๊อปได้แค่เปลือกนอกของแบรนด์เท่านั้นแหละ
<laughs> จิ๊บ เราอยากอยู่คนเดียวอะ
ผมขออนุญาตนะครับ
คุณการ คุณการ คุณการคะ?